สวัสดีครับ ผมคิส Star K.mer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำ MMD หรือ Motion แล้วก็การรู้จักหน้าตาโปรแกรมนะฮะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน้าตาโปรแกรมก่อน โอเค อ่า เราจะมาดูส่วนของแท็บตารางก่อนนะ โอเค ตารางนี้ก็คือการ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหน่วยเฟรมเข้าใจไหมคือแบบเป็นเฟรมเหมือนเราเขียนกระดาษ อ่าแต่อย่างเช่นว่าสมุดมีสาม สามสิบเล่ม สามสิบแผ่นเงี้ย ก็จะเหมือนแบบทั้งหมดนี้ก็จะมีอยู่ สามสิบ เฟรมประมาณนี้ โอเคนะฮะ อ่า คุณเคยอาจจะสร้างแบบไง ตัว ตัว ตัวเส้นอ่ะ อ่า ตัว stickman นะฮะ อ่า ไปวาดไว้ตรงข้างๆ ตรงริมมุมสมุดนะ แล้วก็คุณก็วาดไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆๆเหมือนอย่างนั้นอ่ะ อ่ะ คิด คิดออกอยู่ใช่ไหม โอเค น่าจะมีคำว่าก๊อปมีอะไรแคมราแล้วแต่คุณเลยนะฮะ อ่ะ ก็แล้วแต่เลย เพราะนี้ก็เป็นกล้องอยู่แล้ว เพราะเรายังไม่ได้โหลดโมเดล มันจะเขียนว่าแคมราก่อนเลย โอเค มาดูส่วนของแท็บ แท็บสีเทานะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะ อ่ะ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น เป็นความถี่ของการขยับโมเดลนะฮะ อ่า มาดูส่วนของสีแดงบ้างกันนะฮะ สีแดงตรงนี้นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น มันก็พิมพ์ มันก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นโมเดล โมเดลที่เราจะอัปโหลดนะฮะ หรือว่าแบบยังไงจะเลือกโมเดลส่วนนั้นนะ อ่า จะมีดาวน์โหลด จะมีตัวเลือกว่า เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ในแคมราอยู่ โอเค มาดูอุปกรณ์ต่อไปนะฮะ อุปกรณ์ camera camera นะฮะ ก็จะเป็นการซูม การซูมเข้าซูมออก อันนี้ซูมเข้า อันนี้ซูมออกนะฮะ โอเค หรือว่าเป็นการจับ จับตำแหน่งกล้องนะฮะ อ่า จะมีตัวเลือกให้ แล้วก็อะไรบาบาบาไปนะฮะ อันนี้ก็รีเซ็ต โอเค ต่อจากนั้น อุปกรณ์ต่อไปเป็นอุปกรณ์ปรับแสงนะฮะ ปรับแสง ปรับสีนี่แหละฮะ แป๊บนึง โอเค เป็นอุปกรณ์ปรับสีปรับแสงจะมีคำว่า R นี่คือ red G คือ green B คือสี เอ่อ เบจมากมืดน่ะ คือสีมืดมืดอ่ะ สีดำ อ่ะ แกน X แกน Y อันนี้แกน X แกน Y แกน Z นี่คือแสงอาทิตย์นะฮะ ตำแหน่งของแสงที่จะส่องมาหาเรา อันนี้ก็จะเป็นเงา อุปกรณ์ต่อไปเป็นเงานะฮะ โอเค คุณจะปิดเงาก็ได้ หรือจะเอาแบบเงาแบบธรรมดา หรือเอาแบบเงาแบบเข้มแบบ คือแบบต้องใช้สเปคคอมสูงๆนะ แล้วก็แบบเต็มร้อยแบบเงา โอ้โห คือแบบสมจริงมาก เงาเยอะ มืดๆ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ต่อมานะก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับประกอบฉากนะฮะ หรือ เอฟเฟกต์ ตรงนี้นะจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดฉากอะไรประมาณนี้นะจะมี delete ออก ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งแกน x แกน y ไปบาบาบาโอเค ส่วนหน้าสุดท้ายนะครับ จะมีคำว่า view กับ play นะ เราจะมาดูอุปกรณ์ view ก่อน view นี่คือเป็นคือมุมกล้องนะฮะ อาจจะมี front มี back มี top top คือข้างบน back คือด้านหลัง อ่า front คือ front คือด้านหน้า left อะไรก็ว่าไปบาบานะฮะ โอเคไอ้ส่วนตรง play นี่ก็คือทดสอบการเล่นนะฮะ อ่า มันก็เขียน play อยู่อะอ่ะ จะให้อธิบายยังไง จะมีคำว่า stop อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะฮะ โอเค อ่า ก็ตรงหน้าต่างตรงนี้ที่มันมีสี่เหลี่ยมว่างๆเยอะๆนี่คือเป็นโลก MMD นะฮะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ใส่อะไรเลย โอเค เราจะมาโดดโหลดโมเดลก่อน อย่างแรกนะกดที่ Camera นะ ตรงสีแดงนะ แล้วก็กดดาวน์โหลด เอ้ย กด กดโหลดตรงนี้นะ อ่า แล้วก็โหลดโมเดลที่เราทำนะฮะ เรา เราเซฟไว้ไหน ฮาระยะ อ่า เป็นฮาระยะตรงนี้นะ เอ้ย เออ ใช่ ฮาระยะ เมื่อกี้เราลบออก อ่า มันจะเด้งมาอย่างนี้นะ อ่า อย่าไปสนใจแล้วกดโอเคไปเลย อ่า มันก็จะโหลดเรียบร้อยแล้ว ทำการโหลดโมเดลขึ้นมานะฮะ โอเค หน้าตาฮาระยะเป็นไง น่ารักปะ เย็นชา ดู ดูจากตาแล้วมันเย็นชานะ ก็จริงๆนะ เย็นชา ก็ดูจากตาก็รู้แล้ว เย็นชามาก แล้วก็น่ากลัวมาก สีผมกับชุดนี่เข้ากับชุดมาก โอเค มันจะยืนกลางแข็งเป็นหุ่นแข็งๆอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับ เวลาเราจะทำ motion เช่นว่า เอา เอาตามหลักความจริงนะฮะ อย่าเอาตามหลักแบบคนที่เพิ่งทำการ์ตูนใหม่ๆนะฮะ คือแบบมันจะชอบแบบทำมั่วๆอะไรประมาณนี้นะ อ่า มันจะแบบเกินความจริงนะฮะ โอเค ให้เรานึกอยู่ในความจริงบ้างเล็กน้อย โอเค อ่า แบบยืนอย่างนี้ใช่ไหม กำมือด้วย นี่กำมือด้วยนะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะโหลดก่อน เพราะผมทำ motion เรียบร้อยแล้ว เวลากำมืออะไรเงี้ย เยอะแยะเลยเห็นไหม ง่ายด้วย จะได้ไม่ต้องมาทำเอื่อยๆเอื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่ะ มันก็จะงอมือเรียบร้อยแล้ว โอเค จากนั้น อย่างเช่นว่า ทักทายคำว่า hi ประมาณนี้ อ่า แล้วให้คุณเลื่อน เอา เอาแล้วแต่คุณที่ถนัดนะ เฟรมเนี่ย เนี่ย ที่เป็นสีเขียวขยับได้ นี่ผมเลื่อนเฉยๆนะ เลื่อนตรงลูกศรหรือให้คุณคลิกก็ได้ แล้วแต่ คลิกไปก็ได้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดเฟรมน้อย มันก็จะยิ่งขยับเร็วขึ้น ยิ่งน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งเร็วขึ้นนะฮะ ถ้ายิ่งเยอะเฟรมยิ่งเยอะไม่ใช่ว่าจะยิ่งเร็วขึ้นอีกนะ มันจะยิ่งช้าไปเรื่อยๆนะฮะ สมมติว่าผมเอาสิบห้า สิบห้า นะครับ แล้วก็ จับกระโดดส่วนที่คุณจะขยับนะฮะ แล้วก็มาขยับตรงที่เป็นวงกลม x y อะไรเนี่ย ตรงเนี้ย โอเค อ่า แล้วก็ขยับไปนะฮะ อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะขยับก่อนเลยแล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็ได้โมเดล เอ้ย ได้ motion มาเรียบร้อยแล้วฮะ อ่า แล้วคุณก็ลอง play ดูนะฮะ อย่างเช่น คุณจะเล่นให้มันประมาณสักร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยเฟรมนะ โอเค แล้วก็กด play ดู ปั๊บ อ่า ก็จะ อ่า อย่างเงี้ยนะ อ่า มันก็จะกระดิกได้นะฮะ อ่า อันนี้ผมทำเฟรมน้อย มันก็ดูอาจเร็วไปนิดนึงนะฮะ อ่า ไฮ ลืมอ้าปาก โอเคนะฮะ ถึงแม้จะลืมอ้าปากก็เถอะ แต่ก็ทำโมเดล ทำ motion เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็จะดูแบบ มันจะแข็งแข็งไปทื่อๆอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะ เนี่ย แข็งแข็งไปอย่างเงี้ยนะ ก็จะแบบเหมือนหุ่นยนต์นิดนึง โอเค มาดูส่วนของที่ผมแนะนำไปมาว่าเป็นความถี่นะฮะ ตรงเนี้ยที่มันมีเส้นสีน้ำเงินผ่านศูนย์กลางตรงนี้ฮะ ให้คุณ อ่า เรียกลากตรงนี้ ลากตรงจุดเฟรมตรงนี้ แล้วก็เลื่อน เลื่อนความถี่นะฮะ แบบปิดเบี้ยวแบบ อืม ประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วเอาแล้วกันนะ ลองทำดูเลยนะ โอเค เรามาลองเล่นกันเลย อ่า มันก็จะแบบ อ่า ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยว อ่า แป๊บนึงนะ เอาสักประมาณนี้ก็พอ โอเค กดเพย์ดู อ่า ก็จะแบบมี มี มีผ่อนแรงบ้างไม่แข็งนะฮะ พอจะมี มีอ่อนบ้างนิดนึง โอเค อ่า สมมุติว่า คุณไปโหลด motion มานะฮะ แล้วก็ให้คุณกด ไฟล์ตรงนี้นะฮะ อ่า ดาวน์โหลด motion นะฮะ หรือพิมพ์ไป Google เลยก็แล้วแต่นะฮะ อ่า แบบนี้นะฮะ สมมติว่าคุณไปพิมพ์ Google ว่า MMD Motion Download ไปว่าไปปะบาบานะฮะ อันนี้ก็จะไปช่องผมก่อน โอเค จะมีการ์ตูนเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ไปสามารถไปกด Subscribe ผมได้เลยนะฮะ หน้าคลิปเลยก็ได้แล้วแต่ หรือจะไปกดตรงหน้า Channel ก็ได้นะฮะ เอา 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 เอานี้ละกัน อ่ะ กดไปทัด เอ่อ motion นี้นะฮะ รอแป๊บ
血のバラ、咲かせてあげる。
อ่ากระตุกนิดนึง โอเค ผมจะโหลด motion ตัวนี้เราแล้วกันนะ อ่า มันจะมี อ่า ตรงลิงก์ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คุณกดดาวน์โหลดอะไรว่าไปบาบาบานะฮะ ผมทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค เราจะมาดูสัดส่วนของ อ่า ไม่ต้องดูสัดส่วนอะสมมติว่าคุณแตกไฟล์แล้วได้ motion มาเรียบร้อยแล้วจะเป็นไฟล์ขาวๆใช่ไหมล่ะ โอเค ให้คุณกด ไฟล์ ไฟล์ แล้วก็ โหลด motion disk disk เหมือนที่ผมดาวน์โหลดมือไปเมื่อกี้จะเป็นขาวๆอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวสมมุติเอาแล้วกันว่า คุณ โหลด โอเค กำลังสไตล์ นี่แหละเขาเรียกว่า motion ปั๊บเขาให้ นี่ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ลบ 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 ลบไอ้ตัวนี้ออกก่อน ลบก่อน ลบก่อน โอเค เขาจะมาลองทดสอบเล่นกันเลยนะครับ อ่า ก็จะตั้งท่าอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะ กำลังสไตล์นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น motion รูปภาพแข็งๆทื่อๆนะ อย่างเงี้ย อ่า มันก็จะเต้นให้ใช่ไหมฮะ โอปะกังนัมสไตล์ เนี่ย เรียบร้อยนะ อ่า ก็จะเป็น motion มีหลายเวอร์ชันนะฮะ ก็จะเป็นแบบมีรายละเอียดตามตาม motion นะฮะ อ่า ก็เต้นไปแล้วสามารถตัดคลิป อ่า แล้วแต่คุณเลยฮะ ตามใจชอบเลยนะฮะ อ่า ก็เสร็จเสร็จกันไปแล้วนะฮะ อ่า นี่นี่คือเด็ก พื้นฐานของมือใหม่นะ โอเค ตายนะ อ๋อ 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 โอ้ โอ้ โอเค โอ้ โอ้ มันมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม โอเค สมมติว่าคุณอยากจะ รีรี คุณจะทำคลิปใช่ไหม ที่มันเต้นอย่างเงี้ยสมมุตินะ อ่า คุณต้องกดแคมเมราก่อน อ่า แคมเมรานี่คุณจะก็ปรับมุมมองอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย จะให้มองตรงไหนก็ได้ แล้วแต่คุณเลย เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เหมือนเป็นกล้องอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย จะมี motion กล้องแคมเมราเหมือนกัน โอเค คุณก็ไปโหลดได้เลยนะฮะ อ่า กดไปที่ไฟล์ แล้วก็ อ่า render to เอ วี ไอ ไฟล์ อ่า เป็นไฟล์ เอ วี ไอ นะ แล้วคุณกดเซฟเข้าไป บาบาบา อ่า อย่างเช่นว่าผมเซฟว่า h h โอเค มันจะมีคำว่าจะให้คุณ เอ่อ ความคมชัด เอ่อ เท่าระดับเท่าไหร่ เอฟ พี เอส สามสิบ เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส อะไรประมาณนี้นะฮะ ให้คุณ ให้เฟรมมันวิ่งประมาณเท่าไหร่ อ่า เฟรมที่คุณต้องการที่จะ render เท่าไหร่ อย่างเช่น ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ ถ้าเริ่มต้นก็คือ ศูนย์ อ่า ตามคลิปนะฮะ ถ้าเกิด ห้าหมื่น มันก็จะ render ไปถึงจนถึง ห้าหมื่น เหมือนกันนะ สมมติว่า motion นี้ เฟรมมันอยู่ที่ แปดพัน อ่า คุณก็ใส่ไป แปดพัน ประมาณนี้นะฮะ อ่า ส่วนนี้ก็คุณสามารถเลือกนามสกุลไฟล์ได้เลยนะฮะ ว่าจะเอาประมาณไหนนะฮะ เกิด เอ วี ไอ นี่คือเป็นไฟล์มาตรฐานของคลิปอยู่แล้วนะฮะ แบบคมชัดมาก โอเค อ่ะคุณก็กดโอเคไปเลย ปั๊บมันก็จะ render ให้นะอ่ะคุณก็รอ พอ render เสร็จคุณก็ เป็นการ์ตูน MMD ที่คุณทำออกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> มันมันจะไม่มีเสียงนะ ให้คุณไปใส่เสียงเอาเอง ต้องต้องต้องตัดคลิปอีก อ่ะตอนนี้ก็ขอสอนเพียงเท่านี้ครับ สิบสี่ นาทีเอง ง่ายๆ คุณก็ทำการ์ตูนได้แล้ว โอเค ตอนนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับกับการ cast เกมนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ
강남스타일. 오빤 강남스타일.
내가 제일 잘 나가. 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 제일 잘 나가. 누가 네가 가가 가가가가.